เปิดสวนทุเรียน 5 สายพันธุ์ เกษตรกรชาวตำบลแหลมสอม อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรังนะคะ ใช้พื้นที่ 70 ไร่ ปลูกทุเรียน 5 สายพันธุ์ เช่น หมอนทอง หลงลับแล พวงมณี โหฉี มูซานคิง เน้นการปลูกแบบอินทรีย์นะคะ ปลอดสารเคมี ตลาดดีเกินคาด มีชาวบ้านทั้งในพื้นที่และต่างจังหวัด เดินทางมาอุดหนุนถึงในสวนเลยนะคะ เน้นขายส่งล้ง ซึ่งเข้ามารับซื้อถึงในสวน
พันธุ์โหฉีนี่ก็คือมาจากเบตง ส่วนรสชาตินี้ ผมว่ามันดีนะ ดีกว่ามูนะ หลายคนกินแล้วก็บอกว่าบางคนก็ไม่ชอบ แต่ว่าบางคนว่าดีกว่ามู แต่ว่าถ้า 10 คนนะ ผมว่าก็บอกว่าเจ็ดแปดคนแล้วโหฉีดีกว่า แล้วก็แพงกว่าด้วย สีมันนะ มันจะออกเหลืองส้ม แต่ว่ามูซานคิงนี่เป็นเหลืองทอง พอเปิดปั๊บสีมันส้มเลย
ที่สวนทุเรียนลุงเริญ หรือนายเจริญ สุทธิเมธากร อายุ 62 ปีนะคะ และนายจิรเมธ สุทธิเมธากร อายุ 25 ปี ซึ่งเป็นลูกชายนะคะ พาเยี่ยมชมสวนทุเรียนซึ่งมีหลากหลายชนิด ลุงเริญบอกว่าเริ่มแรกประมาณ 25 ปีที่แล้วนะคะ ได้ปลูกส้มโชกุนไว้จำนวน 1,000 ต้น ต่อมาจึงได้แบ่งพื้นที่มาทดลองปลูกทุเรียนหมอนทองก่อน แล้วก็เพิ่มทุเรียนอีก 4 สายพันธุ์ เช่น หลงลับแล พวงมณี โหฉี มูซานคิง ทุเรียน 5 สายพันธุ์ รวมแล้วจำนวน 1,000 ต้นนะคะ โดยเน้นการปลูกแบบอินทรีย์ ซึ่งผลผลิตออกมาสมบูรณ์ ผลดกดีเกินคาดนะคะ มีน้ำหนักเป็นที่น่าพอใจ โดยแต่ละผลนะคะ หนักประมาณ 3-5 กิโลกรัมต่อลูก และในสวนก็มีความร่มรื่น น้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะคะ โดยเฉพาะหน้าแล้งนะคะ ทุเรียนมีน้ำสมบูรณ์มาก ในขณะที่ทุเรียนนะคะ ก็จะมีล้งเข้ามารับซื้อถึงในสวน แต่ในช่วงนี้นะคะยังไม่พร้อมจำหน่าย เพราะยังไม่สุก คาดว่าอีกไม่กี่วันนะคะ ก็จะสามารถเก็บขายได้ ส่วนราคานะคะ จะมีราคาแบบขายส่ง ไม่สูงจนเกินไป หรือถ้าหากมีลูกค้าเข้ามาซื้อถึงในสวน ก็มีขายให้กับลูกค้าทุกคนที่เข้ามานะคะ หรือจะโทรสั่งจองเข้ามาก่อนก็ได้นะคะ โดยใครหรือท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อได้ทาง Facebook JYC สวนผลไม้จังหวัดตรัง หรือโทรศัพท์หมายเลข 089 875 2852 หรือที่หมายเลข 062 453 9352 นะคะ และใครสนใจศึกษาดูงานก็เข้ามาได้นะคะ แต่ติดต่อเข้ามาก่อน
เหมือนเรียนบ้านนะ
ทุเรียนเริ่มจากหมอนทองก็ตอนนี้อายุประมาณสัก8 ปีแล้ว แล้วก็หลังจากนั้นก็ เห็นว่ามูซังคิงก็ดังก็เลยมาปลูกมูซังคิง ก็ลงไปไม่เยอะ แล้วก็มีโอฉี แล้วก็นิดหน่อยก็มีหลง ปนๆกันไปแต่หลักๆก็เป็นหมอนทองครับ
ค่ะ
แล้วก็ปลูกใหม่เลยปีที่แล้ว ก็เป็นโอฉีหนามดำ
ค่ะ
ครับ
ความแตกต่างของแต่ละสายพันธุ์นะคะ
โอ้ ความจริง หมอนทองเราก็อร่อยอยู่แล้วนะ แต่ว่าเราก็ไปตามเขาว่ามูซังคิงดี ก็เลยว่า มูซังคิงนี่มันก็ดีตรงที่ว่ามันเก็บก่อน มันเหมือนกระดุมนะ มันใช้เวลาประมาณ 90-95 วันก็เก็บได้แล้ว ส่วนหมอนทองนี่ต้อง 120 วัน 130 วันขึ้นไป
ค่ะ
โอฉีก็ประมาณ100 วัน พวงมณีนี่ก็ประมาณ100 วันคิดว่า ก็เราก็ปลูกหลากหลายเผื่ออันนี้ก็เก็บก่อน หมอนทองไม่ถึงที่ก็เก็บทีหลัง ก็กินกันทั้งปีเดี๋ยวนี้ทุเรียน เหนื่อยหน่อยนะกินกันเยอะเธอระวังอ้วนนะ
สายพันธุ์ไหนที่เขานิยมมากที่สุดอะคะที่คุณชอบมาก
นิยมก็ต้องหมอนทองนะบ้านเราหมอนทองแน่นอน แต่ว่าส่วนโอฉีอะไรนี่ก็ว่าดีดีเราก็ยังไม่ได้ทำเป็นธุรกิจใหญ่นะเพียงแต่เราทดลองกินแล้วผมว่าอร่อยนะ โอฉีหนามดำนี่กินอร่อยแล้วก็เนื้อไม่เละ ปลูกไม่ยากหมอนทองนี่ก็เป็นโรคมากกว่าแต่โอฉีนี่โรคอะไรนี่ก็เป็นน้อย เหมือนทุเรียนบ้านแข็งแรง บ้านแข็งแรง ถ้าไก่เนื้อก็ตายง่ายหน่อย แล้วไก่บ้านนี่ก็ เหนียว อร่อยดีทน
ผลผลิตปีที่ผ่านมากับปีนี้ค่ะเป็นยังไง
ปีที่แล้วนี้ผลผลิตนี้ที่นี่ไม่ได้นะ เพราะว่าปีที่แล้วนี่ ผมจะทดลองทำทวาย ก็ปั้มกันใหญ่โตเลยฉีดสารฉีดอะไร ไม่ได้ ช่วงนี้มันเป็นในฤดูผมก็เอาดอกมันทิ้ง แล้วมันออกมาอีกเราก็ดอกทิ้งทีนี้ตั้งใจจะเอาแล้วฉีดสารมันไม่เป็น ทุเรียนนี่มันไม่ใช่ว่าเราบังคับให้ต้นมันงามสมบูรณ์ น้ำมีก็ยังไม่เป็นนะมันขาดอีกตัวมันขาดอากาศ บ้านเรานี่มันไม่หนาว
ค่ะ
ส่วนที่เขาทำทวายได้ที่ท่าศาลาอะไรนู้นก็หนาว ก็อยู่บนเขานะอากาศหนาวมีความชื้นดี ไอ้นั้นก็เป็นนอกฤดูทวาย
ค่ะ
แต่ที่นี่ทำไม่ได้
แล้วส่งขายที่ไหนบ้างคะลูกค้ามาจากที่ไหนบ้าง
ลงส่วนใหญ่ขายลงเพราะว่าเขามาถึงก็ตัดตุ้มจบงานเราก็ทำใหม่ แต่ว่าก็มีบ้างถ้าเขาสั่งนะ ว่าต้องการนี้สักกี่ลูกกี่ลูกเราก็เก็บเอาไว้ แต่ว่านั่นนะทุเรียนนะ ถ้ากินไม่เป็นนะผมพูดตรงๆเลยว่า ของเหมือนกัน แต่ถ้าเราวางไม่ถูกที่กินไม่ตรงเวลา แต่ละคนกินก็ไม่เหมือนกัน ความอร่อยมันก็หายไปเลยนะ ไอ้นี่ต้องศึกษาด้วยคนกิน ส่วนคนปลูกนี่คือทำเต็มที่แล้ว แต่ว่าที่เหลือก็ต้องช่วยกัน ต้องช่วยกันว่าจะทำไงกินให้อร่อย บางคนก็ชอบมันควาย บางคนกรอบนอกนุ่มใน บางคนก็นิ่มๆ ซึ่งหลายคนหลายประเภทลำบากหน่อยทุเรียนเพราะมันลูกเราก็หวังว่า คนกินเขาก็อยากกินให้อร่อยนะ แต่เราก็เต็มที่แล้ว แต่บางทีมันไม่ชนกัน
ค่ะ
ยิ่งถ้าฝนเยอะวันนี้อากาศเปลี่ยนก็มีปัญหากันเลย
ส่วนผลกระทบที่ได้รับตอนนี้เป็นกับผลสวนผลไม้นี่มีอะไรบ้าง
ผลกระทบตอนนี้พูดถึงนะราคานี้เรากำหนดไม่ได้ แต่ผลกระทบตรงๆก็คือว่าเรื่องอากาศเนี่ยสำคัญผมว่านะ อากาศเหมือนปีที่แล้วแรงมากเลย น้ำไม่พอกัน แต่ปีนี้ฝนเยอะ ดอกร่วงอีก มันก็คนละแบบกัน แต่ส่วนเรื่องราคานี้เราก็กำหนดไม่ได้เพราะจีนเขาก็ ซื้อก็ราคาดีก็ซื้อถ้าไม่ซื้อก็ว่าไป